ไม่ ฉันจะไม่สัญญาเด็ดขาดว่าการเป็นนายกเทศมนตรีเราต้องรู้จักการบริหารจัดการน้ำท่วมภัยแล้งฝนแห้งอย่างไรก็ตามแต่เราจะต้องจัดการในการวางแผนเป็นระบบครับพี่น้องประชาชนเราจะต้องจัดการในการลอกคูคลองทั้งก่อนฝนตกหลังฝนตกเราบริหารจัดการได้ครับพี่น้อง กูจะไม่ให้คำมั่นสัญญาใครเด็ดขาดกูไม่ใช่นายกเทศมนตรี โอเคนะ กูไม่ใช่นายกเทศมนตรีกูเป็นดร.มาลี่ กูไม่ใช่นายกเทศมนตรี กูจะไม่ให้คำมั่นสัญญากับใคร โอเคนะ พี่น้องครับ ผมอยากเป็นนายกเทศมนตรีเทศบาลหาดใหญ่ ถ้าเกิดพี่น้องอยากจะเลือกใครไม่เลือกผมพี่น้องเนี่ยแน่นอนว่าไม่เลือกผมเดี๋ยวคนอื่นมันมาและการที่ผมนั้นสามารถแก้ปัญหาได้ครับพี่น้อง พี่น้องครับ ทั้งก่อนน้ำท่วมเราต้องลอกคูคลองหลังจากน้ำท่วมเราต้องดูแลเราสามารถจัดการทุกอย่างได้ พี่น้องครับ เลือกผมและผมจะช่วยพี่น้องเอง กูได้ข่าวว่าตุยไปหลายร้อยศพแล้ว พัดลงทะเลอีกไม่รู้เท่าไหร่ เป็นนายกรัฐมนตรีได้ค่ะอีนี่ <laughs> กูได้ข่าวว่ามึงก็ไปไม่เป็นเหมือนกันอีนั่น อีนั่นกับอีนี่กูได้ข่าวมึงก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเลขานายกรัฐมนตรีอีนี่แล้วก็อีนั่นมึงก็ไม่ไปไม่เป็นค่ะอีนี่และอีนั่น <laughs> แม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเราก็ไม่ยอมเสียให้กับกัมพูชาเราจะไม่เสียแผ่นดินให้ใครแม้แต่ตารางเซนติเมตรเดียวเราก็จะไม่ยอมเสีย กูได้ข่าวว่าเสียไปหลายกิโลเมตรแล้วค่ะเสนู หลายกิโลเมตรยังไม่ได้กลับคืนมา ประมาณเนี่ย7 กิโลตารางกิโลเมตรที่ปราสาทตาควายมึงเสียไปแล้วค่ะมึงเสียปราสาทตาควายไปแล้วเสียหนูแล้วยังไม่ได้คืนมา เสียแผ่นดินยุคอีแพทองธาร แล้วก็ยังไม่ได้แผ่นดินคืนมาในยุคอนุทินชาญวี โอเคนะคะ เล่าให้ฟังเฉยๆไม่มีอะไรมากค่ะ แค่เล่าให้ฟัง เล่าสู่กัน มีคนเข้ามาแซวดร.มัลลิกาว่าสตอตลอดเลยของกูสตอก็ดีกว่ามึงอะส้นตีน โอเคค่ะสวัสดีทุกคน thank you วันนี้เราจะกินมาม่าผัดขี้เมาใส่ ไข่ดาวมาม่าผัดขี้เมาใส่ไข่ดาวมาม่าผัดขี้เมาใส่ไข่ดาวกูจะกินมาม่าผัดขี้เมาใส่ไข่ดาว มาม่าขี้เมาทะเล ผัด มาม่าผัดขี้เมาทะเล ใส่ไข่ดาว เติมพลังนิดนึงก่อนที่จะไปไลฟ์สด ซีเกมมันเป็นยังไงจ๊ะ ซีเกมมีอะไรจ๊ะ พูดเรื่องซีเกมทำไมซีเกมมันมีอะไรจ๊ะ ซีเกมทำไม ไฟสนามทำไม มันมีอะไรจ๊ะ ซีเกมมีอะไรจ๊ะ งาน อ๋อ ไฟสนามไม่มี เหรอ อ้าวยุ่งแล้วทำไมอ่ะ ทำไมมันเป็นอย่างนั้นอ่ะ ซีเกมเขมรไม่มาไม่มาก็ดีแล้วอ่ะ ไม่มาก็ดีแล้วมาเดี๋ยวแม่งโดนโหอีก ไม่สว่างอ๋อ ทำไมซีเกมไฟไม่สว่างอ่ะ ซีเกม งบประมาณเยอะมากแต่ไฟไม่สว่าง ซีเกมไม่มีความพร้อมอ๋อ รองนายกรัฐมนตรีที่ดูแลการกีฬาชื่อว่าธรรมนัส รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกีฬาชื่อว่า อะไรสักอย่างหนึ่งตัวสั้นๆป้อมๆอ่ะ ตัวสั้นๆอ่ะไม่รู้ชื่ออะไรไม่รู้จัก เหรอ ซีเกมเป็นยังไงนะไฟไม่สว่างน้ำไม่ไหลไฟดับ อรรถกรผู้ซึ่งมาเป็นรัฐมนตรีแทนพ่อ อรรถกรมาเป็นรัฐมนตรีแทนพ่อมาเป็นสสแทนพ่อ สาวเชิงเทรา ทำไมอะซีเกมเป็นอะไร ไหน เช็คสิ ซีเกมทำไม ใครดราม่าเรื่องซีเกมเดี๋ยวฉันจะสัมภาษณ์ผู้ว่าก้องศักดิ์เดี๋ยวถามผู้ว่าเลยไหม ถามผู้ว่าเลยไหม ถามผู้ว่าเลยไหมผู้ว่าการกีฬาเอาไหม ถามผู้ว่าการกีฬาให้นะ เดี๋ยวถามผู้ว่าการกีฬาให้เอาไหมว่ามันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไงซีเกมมันเป็นยังไง เดี๋ยวถามให้ว่ามันเป็นยังไง ยังไม่รับสาย เดี๋ยวแป๊บแป๊บ ไม่มีความพร้อมเหรอ กินผัดมาม่า ลองท้อง แป๊บหนึ่งแป๊บ ไม่มีความพร้อมเหรอมันเกิดอะไรขึ้นน่ะใช่เหรอ โดนดราม่าอยู่เหรอเดี๋ยวเช็คดูเดี๋ยวขอเช็คแป๊บหนึ่งมันต้องมีอะไรสักอย่างอะ เมียผมบอกว่าสบู่ของด็อกเตอร์ใช้ดีมาก แน่นอนอยู่แล้วดิ อร่อย แน่นอนอยู่แล้วดิเมียเธอเป็นคนเลือกเก่งช่างเลือกเมียเธอเป็นคนมีรสนิยมใช้สบู่ดร.มัลลิการสนิยมเขาดีเหมือนกับการเลือกผัวมาเป็นสามีนั่นแหละ แสดงว่าเมียเธอเป็นคน มีรสนิยม มึง นานา ไลบีน่าโดนประกันตัวหรือยัง สบู่แดงดร.มัลลิการส เธอ มีใครยังไม่ได้กล่องของขวัญไหม กล่องของขวัญดร.มาริกาเลิศมาก เธอ สบู่ทองก็ดีนะสบู่ทองก้อนเดียวอ่ะ199ลดราคาจาก359สบู่ทองคือแก้รอยเหี่ยวย่น ส่วนสบู่แดงแก้ฝ้า ส่วนสบู่ดำแก้สิว อ่ะจัดไปเลย สบู่แดงแก้ฝ้า ซื้อ1แถม1 199 บาทถ้าเธอรักเมียเธอและเมียเธอใช้สบู่แดงบอกว่าดีอ่ะเธอควรจะซื้อโปรโมชั่นไปเลยสบู่แดงดร.มัลลิกาตอนนี้โปรโมชั่นเดือนธันวาคมทั้งปีทั้งเดือนโปรโมชั่นทั้งเดือนธันวาคมก่อนที่ปีหน้าจะเพิ่มราคาเพราะว่าปกติราคาก้อนเดียว289วันนี้ ซื้อ1ก้อนแถมอีก1ก้อน199 บาท ซื้อ1ก้อนแถม1ก้อน199 บาทเธอจัดไปเลยจริงๆแล้วตอนนี้ถ้าเกิดใครซื้อมาคุณจะได้ราคาพิเศษจริงๆ199 บาทได้2ก้อน199 บาทได้2ก้อนดร.มัลลิกาจัดโปรโมชั่นให้แล้วสำคัญอีกอันหนึ่งก็คือว่าตอนนี้ดร.มัลลิกากำลังจัด นะคะแคมเปญนะสำหรับใครก็ตามแต่นะคะเรามีสินค้าอยู่ในไลฟ์นะคะค่ะใครก็ตามแต่อยากจะได้สินค้าโปรโมชั่นจากไลฟ์สดของดร.มัลลิกานะคะไลฟ์นะคะไปเลยค่ะไลฟ์สดสบู่แดงดร.มัลลิกาซื้อ1ก้อนแถม1ก้อนอันนี้ดร.มัลลิกาไม่ใช่ดร.บุ๋มปนัดดา ของดร.มัลลิกาคือค้าขายของบุ๋มปนัดดาคือเป็นมูลนิธิแจกได้ ของกูไม่มีแจกกูขาย สบู่แดงดร.มัลลิกาแก้ฝ้าหน้ากระจ่างใส ใครใช้สบู่แดงดร.มัลลิกาหน้ากระจ่างใสทุกคน สบู่แดงเลิศมาก ปกติแท็กพระรันยูชอบขายครึ่งก้อน ซึ่งถามว่ามีไหมไม่มี ไม่มี ครึ่งก้อนไม่มีจริง มึงซื้อไปเลยมึงอย่ามาสบู่มันของต้องใช้น่ะ สบู่แดงดร.มัลลิกาเป็นสบู่แก้ฝ้า ทำจากน้ำแร่ธรรมชาติจากฝรั่งเศส Earth Marine Water G แล้วก็ทำจากน้ำกุหลาบหมัก ว่านหางจระเข้สารสกัดหัวไชเท้า เนียซินาไมด์วิตามิน B3 แล้วก็ อัลฟาอาร์บูตินที่สร้างความกระจ่างใสซึ่งเป็นสารสกัดธรรมชาติ น้ำมันปาล์ม วิตามิน E สบู่ที่มีสารสกัด ที่สร้างความกระจ่างใสได้ทั้งหมดไม่ว่าจะเป็น E C B และก็หัวไชเท้าและว่านหางจระเข้สร้างความชุ่มชื่นแล้วสบู่แดงดร.มัลลิกาเป็นเซรั่ม Soap and Skin White Serum มึง ใจเย็นๆมึงต้องใจเย็นๆนะมึงต้องรู้จักใจเย็นๆนะอันนี้กูบอกมึงก่อน มึงต้องใจเย็นๆหมายถึงบอกประชาชนโดยทั่วไปหมายถึงบอกตัวเองอ่ะมึงต้องใจเย็นๆเวลามึงจะมาด่ารัฐบาลด่านายกรัฐมนตรีมึงดูก่อนว่าบอดี้การ์ดของรัฐบาลเนี่ยเป็นใครมึงดูก่อนมึงบัดเฮียนมึงบัดห้าวแน่ สู้ในรัฐบาลเลิศมาก มันมีโปรโมชั่นตัวหนึ่งนะคะกาแฟ เธอ กาแฟ เอ็มโกโก้ขายดีมากต่อไปนี้จะเป็น M Coffee M Coffee นะคะตัวนี้จะเป็นกาแฟ2รสมันมีรสหนึ่งตะกร้าน้ำตาลเนี่ยมันจะเป็นกาแฟคาราเมลส่วนตะกร้าเขียวจะเป็นกาแฟโรบัสต้าวันนี้นะคะจัดให้ค่ะอยากได้ตัวไหนเลือกเลยค่ะอยู่ในตะกร้านะคะซื้อ2กล่องแถม1กล่องซื้อ2กล่องแถม1กล่องกล่องเดียว390 บาทซื้อ2กล่องแถม1กล่องสำหรับกาแฟจ้า แถมให้
ครับ ขอบคุณครับ
เป็นกำลังใจให้นะทุกคนในหาดใหญ่ ฮัลโหล ขอโทษทีท่านผู้ว่ายุ่งไหม เออ อยู่กกทเหรอเออนี่มันมีประชาชนดราม่าเรื่องไฟดับตับอะไรสมมติชี้แจงหน่อยได้ไหมนี่กำลังไลฟ์สดอยู่ โอเคต่อไปขอเชิญพบกับเรื่องเกี่ยวกับซีเกมไฟพร้อมไม่พร้อมมันเกิดอะไรขึ้นยังไงแบบไหนนะขอเชิญพบกับผู้ว่าการกีฬาแห่งประเทศไทยนะคะท่านก้องศักดิ์ยอดมณีท่านชี้แจงหน่อยสิคะ เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะ
มันเป็นการให้ข้อมูลที่บิดเบือนทำให้คนเข้าใจผิดนะครับ
เชิญเลยค่ะ
จริงๆแล้วเนี่ยคือไฟที่ราชมังเนี่ยเราดูแล้วได้มาตรฐานตามสากลเลยนะแข่งขันฟีฟ่า
อ่า
World Cup อะไรต่างๆเนี่ยเขาจะกำหนดว่าไฟเนี่ยจะต้องมีความสว่างเนี่ยไม่ต่ำกว่า 1,500 ลักนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยเราก็เช็คเรียบร้อยแล้วว่าไฟเนี่ยสว่างประมาณ 1,700 ถึง 1,800 เกินกว่ามาตรฐานดังนั้นไม่มีปัญหาอะไรเลยในเรื่องของความสว่างนะแต่ว่าต้องยอมรับว่ามันไม่สวยงามนะเพราะว่าไฟเนี่ยมันเหมือนแหว่งแหว่งเหมือนกับเป็นหนูแทะนะซึ่งก็ต้องยอมรับผิดนะครับว่าเราไม่ได้ทำให้มันสวยงามนะวันนี้ก็ได้สั่งให้แก้ไขแล้วด้วยการปรับให้มันเรียบนะครับจะไม่มีเป็นแหว่งแหว่งแล้วนะและตอนนี้ก็ คราวหน้าแมตช์หน้าเนี่ยก็จะไม่มีความอะไรอะที่เป็นอะไรน่ารำคาญตา
อ๋อ
นะแต่มันไม่ใช่เรื่องของมาตรฐานความสว่างอะไรทั้งสิ้น
เออเออ
นะแต่มันเป็นเรื่องความไม่สวยงาม
เออเออ
นะเท่านั้นเองก็ปรับเรียบร้อยแล้วแล้วก็เพิ่มความสว่างด้วย
ปะ ปะ อ่าอ่า อ่า
ขึ้นเพิ่มอีกเล็กน้อยครับ
ค่ะท่านผู้ว่าปกติที่มันเกิดดราม่าเนี่ยเป็นเพราะว่าความไม่สวยงามเท่านั้นใช่ไหมแต่ว่ามันทำตามมาตรฐานแล้ว
ใช่แต่มันทำให้คนเข้าใจมันพูดกันจนคนเข้าใจว่าไฟไม่พอไฟไม่สว่างอะไรเงี้ยซึ่งมันไม่ใช่นะประเด็นมันก็เลยถูกเบี่ยงเบนด้วยความไม่สวยงาม
เออเออเออ อ๋อ อ๋อ อ๋อเหรอโอ้เออแล้วทีนี้เนี่ย ซีเกมมันมีกี่วันนะคะ
ซีเกมมีตั้งแต่วันที่ 9 ธันวาจนถึงวันที่ 20 ธันวา
อ๋อ9 ธันวาถึง 20
ประเด็นดราม่ามีหลายเรื่องแต่ว่าจริงๆแล้วภาพรวมเนี่ยเราพร้อม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์แล้วนะแต่มีจุดเล็กๆน้อยๆที่อาจจะเป็นความผิดพลาดทางเทคนิคซึ่งเราแก้ไขแล้วนะเช่นเรื่องไฟนะเดี๋ยวคราวหน้ามาเนี่ยจะเป็นไฟที่เรียบร้อย
เออเออ อ๋อ อ๋อ อ๋อ
สะอาดแล้วก็สบายตานะแล้วก็ความสว่างก็เพิ่มขึ้นเล็กน้อยไม่ได้เพิ่มมากเพราะสว่างไปก็ไม่ได้อีกนะนักกีฬาก็จะมีผลต่อการเล่นอีกนะก็ต้องให้มันพอดีตามมาตรฐาน
เออเออ อ๋อ อ่า อ๋อ คือมาตรฐานของ
แต่จริงๆเราไม่มีปัญหาเรื่องมาตรฐานนะวันแข่ง
อ๋อ
ก็ความสว่างเนี่ยมาตรฐานอยู่แล้ว
แปลว่ามาตรฐานโลกสากลโลกเขาเนี่ยคือว่าความสว่างมันจะต้องได้มาตรฐานคือหมายความว่าไม่สว่างจนเกินไปไม่งั้นมันจะไปแทงตานักกีฬาใช่ไหม
ไม่ต่ำกว่า 1,500 ใช่ถูกต้องถ้าสว่างเกินไปก็ไม่ได้นะมืดไปก็ไม่ได้
อ่า
นะก็จะต้องเป็นความสว่างที่พอดีนะซึ่งเมื่อวานเนี่ยความสว่างเนี่ยไม่ได้มีปัญหาเลย
อ่า อ่า
นะเพราะว่าเกินมาตรฐานสากลอยู่แล้วนะแต่ที่มันทำให้ดูเหมือนกับเป็นอะไรอ่ะเหมือนหนูแท้
อ่า เออ
ไม่สวยงามนะวันนี้เราปรับให้เรียบร้อยแล้ว
ไม่สวยงาม โอเคอ่าแล้วเนี่ยได้
ปรับให้เรียบร้อยแล้วก็เพิ่มความสว่างให้อีกนิดนึงนะแต่ไม่ได้เพิ่มมากนะ
เออ แล้วได้ข่าวว่าเขมรไม่มาแข่งเหรอเขมรอ่ะ
เขมรไม่มาแข่ง ฟุตบอลแต่ว่ามาแข่งกีฬาอื่น12ชนิดก็มีประมาณ100กว่าคน
อ๋ออ๋อเขมรมาเมืองไทยตอนนี้อยู่ในเมืองไทย100
100
กว่าคนเป็นนักกีฬา
เป็นนักกีฬา12ชนิดซึ่งก็
12 จริง
ได้ ทยอยกันจะเข้ามาเนี่ยไม่ได้มาพร้อมกัน นะเพราะนักกีฬาเขาก็แล้วแต่ว่าชนิดกีฬาไหนเขาเริ่มแข่งก่อนเขาก็จะมาก่อน
อ๋อ อ๋อ อ๋อแล้วนี่เขาแบบเขามาเนี่ยถ้าเกิดมีคนรู้ว่าเป็นเขมรเนี่ยจะมีใครมีปัญหาอะไรไหมอ่ะ
ก็เราก็มีมาตรการแล้วว่าไม่มีการติดธงอะไรทั้งสิ้นซึ่งเราไม่ได้เป็นคนคิดเองนะอันนี้เป็นการหารือร่วมกันระหว่างฝ่ายไทยกับกัมพูชานะบอกว่าเพื่อความปลอดภัยต่างๆเนี่ยปกติเราจะมีรถนำเป็นตำรวจนำอยู่แล้ว
อืม เออ เออ อ๋อ เออเออเออ
นะแล้วก็ถ้าเป็นของกัมพูชาเนี่ยเราก็จะไม่ได้มีอะไรที่จะเป็นสังเกตเห็นว่าเป็นรถที่นักกีฬาเขมรหรือว่าเป็นกัมพูชาใช้แต่อย่างใด
อ๋อ อ๋อ
นะเพื่อป้องกันความปลอดภัย
อืมอืม
และการที่พักเราก็จะจัดที่พักให้นักกีฬาทั้ง 12 ชนิดกีฬาเนี่ยอยู่ด้วยกันนะเพื่อให้มีมาตรการในการรักษาความปลอดภัยง่ายขึ้นนะ
อืม อ๋อ
มีเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ยน่ารักมากนะได้ช่วยเหลือวางแผนอย่างดีนะก็เพื่อการันตีว่าจะไม่เกิดเหตุอะไรต่างๆ
อ่า อ่า อ๋อโอเคค่ะเพราะฉะนั้นรถคันที่ไม่ติดธงเขมรไม่ติดธงชาติอะไรเลยแปลว่าเป็นพวกขบวนเขมรเนาะ
<laughs> ก็ประมาณนั้นแต่ว่ามันไม่จำเป็นเพราะว่ามีหลายเจ้าหน้าที่ที่เป็นส่วนกลางเนี่ย ก็ไม่ได้ติดธงชาติเหมือนกัน
อืมโอเค
แต่ว่าถ้าเป็นนักกีฬาปกติเป็นประเทศอื่นเนี่ยก็จะมีธงนะแต่ของประเทศนั้นๆแต่ว่า
อืม อืม
รถของเจ้าหน้าที่เขมรเจ้าหน้าที่กัมพูชาเนี่ยและนักกีฬากัมพูชาก็จะไม่ติดธงเหมือนกับเจ้าหน้าที่ฝ่ายไทยเราก็ไม่ได้มีการติดธงอะไรอย่างเงี้ยซึ่งก็จะมองไม่ออกว่าไอ้รถคันนี้เนี่ยขนนักกีฬากัมพูชาหรือว่าเป็นรถเจ้าหน้าที่อะไรต่างๆก็จะไม่จะดูไม่ดู
อ๋อ เออได้ได้ได้ขอบคุณมากโอเคเดี๋ยวฉันจะได้ดู
ยินดี
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ได้เลย
เดี๋ยวดรมาริกาจะได้เล็งถูกเนาะ
<laughs> ก็ต้องเล็งให้ดีเพราะว่ามันจะไม่ค่อยมีอะไรที่บ่งบอกว่าอันไหนเป็นของกัมพูชา
เออ เออ <laughs> โอเคแล้วท่านผู้ว่าตอนนี้ซีเกมเนี่ยมีทั้งหมดหลายวันเนี่ยโอ้ยมันเป็นช่วงท้ายปีพอดีเนี่ยมันจะชุลมุนยังไงไหมล่ะมันแบบว่าวางแผนบริหารจัดการอย่างไรอะไรแบบไหนบ้างประเทศไทยเป็นควรจะเป็นเจ้าภาพอย่างไรเออเออ
ก็ ในภาพรวม 90 กว่าเปอร์เซ็นต์เนี่ยเรียบร้อยดีแล้วก็อยากที่จะให้
เออ
พวกเราเนี่ยเข้าไปเชียร์นักกีฬาไทยเยอะๆเพราะว่าครั้งนี้เราเปิดจูฟรีหมด นะทั้ง ชนิดกีฬาที่มีความนิยมต่างๆเช่น วอลเลย์บอลฟุตบอลอะไรต่างๆเนี่ยฟรีหมดทุกชนิดกีฬา 50กว่าชนิดกีฬา
อ่า อ่าอ่า อ่า
นะก็เข้าไปลงทะเบียนเนี่ยเข้าไปดูในเว็บไซต์
อ่า
อย่างเป็นทางการของซีเกมนะแล้วมันก็จะมีลิงก์เข้าไปเพื่อที่จะไปจองได้นะเราจองล่วงหน้าง่ายนิดเดียวครับคือมีชื่อจริงนามสกุลจริงแล้วก็เลขบัตรประชาชนเท่านั้นเองเข้าไปจองที่ได้เลย
อ่า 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 อ๋อ อ๋อไปชมได้เลยไปจองที่ไปชมได้เลยสนามเราใช้สนาม
ใช่แต่ว่าตอนนี้บัตรชมพิธีเปิดเนี่ยหมดเกลี้ยงแล้วนะเพราะเราเปิดไป2รอบเมื่อวานนี้ก็เปิดไป9นาทีก็หมดเกลี้ยง
อ่า อ๋อ อ๋อ
นะ 10,000 ที่นั่งก็เกลี้ยงเลย
อ๋อแล้วทีนี้วันไฮไลท์คือวันไหนนะคะ
ครับ วันไฮไลท์ก็เป็นวันเปิดพิธีเปิดการแข่งขันนะที่
อืมอืม
ตอนนี้หาบัตรไม่ได้แล้วนะแต่ว่าจะมีการถ่ายทอดนะครั้งนี้จะถ่ายทอด5สถานีโทรทัศน์
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะ
อ๋อ
PPTV ช่องวันช่องไทยรัฐทีวี
อืม
ทีสปอร์ต 7นะแล้วก็
อืม
NBT
อ๋อ
นะส่วนเรื่องของ ไอเคเบิลก็จะมีทรูวิชั่น
อ๋อ
นะฮะ
อ๋อ perfect มาก perfect มาก
มีการถ่ายทอดเยอะที่สุดใน
โอ้เลิศ
31 ชนิดกีฬา
โอ้ยเลิศเลิศนะคะฝีมือของท่านผู้ว่าจริงๆเลิศมากเลิศมากเลยนะคะ
ครับ ครับ
แล้วทีนี้ประชาชนควรจะต้องติดตามหน้าจอหรือว่าจะไปยังไงต่อถ้าเกิด
ก็จริงๆแล้วอยากให้มาที่สนามนะครับเพราะว่ามาเป็นกำลังใจนักกีฬาแต่ถ้าใครไม่สะดวกเนี่ยสามารถดูผ่านจอทีวีสามารถดูผ่านแอปมือถือต่างๆได้เลยนะก็สามารถดูได้ทั่วประเทศนะแต่ถ้าจะให้ดีที่สุดก็คือมาที่สนามแข่งขันจะสนุกที่สุดนะแล้วก็ได้ใกล้ชิดกับนักกีฬา
อ่า อืม อื ม อ่ะ เขา ใช้สนามอะไรบ้างนะคะสนามศุภมีสนามอะไรบ้างสนาม
ตอนนี้เนี่ยสนามหลักเนี่ยจะมีประมาณ9ชนิดกีฬาที่อยู่ที่หัวหมากนะสนามกีฬาหัวหมากเนี่ยจะมีทั้งฟุตบอลมีวอลเลย์บอลมีเอ็กซ์ตรีม
อ๋อ อืม ฟุตบอลวอลเลย์บอล เอ็กซ์ตรีม
มีเบสบอล5คน
เบสบอล
มีว่ายน้ำยิงธนูยิงปืน
ว่ายน้ำยิงธนูยิงปืน
นะ แล้วก็ปีนหน้าผา
อ่า อ๋อปีนหน้าผา
นะแล้วก็จะ ที่สนาม สุขที่ของกรมพละเนี่ยก็จะมีหลายชนิดกีฬาเหมือนกัน
อืมอืมอืม
นะก็จะกระจายอยู่ทั่วกรุงเทพนะเข้าไปดูข้อมูลในเว็บไซต์ได้เลยตอนนี้ที่สงขลาเราจะไม่มีแล้วเราย้ายที่สงขลามาที่กรุงเทพแล้วก็ชลบุรีทั้งหมด
อื ม อืม โอเค โอเค
ชลบุรีก็หลายชนิดกีฬาที่น่าติดตามเช่นเรือใบนะที่
โอเค อ๋อ อ๋อ
สมเด็จพระราชินีท่านจะทรงแข่งเรือใบด้วย
อ๋อสมเด็จพระราชินีทรงส่งแข่งเรือใบ
นะก็ แข่งเรือใบเป็นนักกีฬาทีมชาตินะก็จะแข่งเรือใบที่ชลบุรี
สมเด็จเป็นนักกีฬาทีมโอ้โหสมเด็จเป็นนักกีฬาทีมชาติโอ้
ใช่ ใช่ก็เป็นประวัติศาสตร์ที่เรียกว่า เป็นพระมหากรุณาธิคุณนะครับแล้วก็ทรงพระปรีชาสามารถมากนะท่านก็จะลงแข่ง ในทีมนะเป็นทีมเรือใบ
อ๋อทีมเรือใบ
ประมาณ 8-10 คน
อื
นะก็เป็นเรือใบขนาดใหญ่
ม อ่าค่ะ
นะซึ่งพระองค์ท่านจะแข่ง
ค่ะ
ช่วงกลางเดือนนะ
โอเคแล้วก็ สมเด็จพระนางเจ้าทรงแข่งเรือใบเป็นนักกีฬาทีมชาติแล้วเจ้าฟ้าหญิงอ่ะเจ้าฟ้าหญิงมีแข่งม้าไหม
ใช่ ใช่ ไม่ได้แข่งแต่ว่าเจ้าฟ้าหญิงคือท่านจะแข่ง อีกงานหนึ่งนะแต่ว่าเป็น
อ๋อ
ท่านทรงแข่งไปแล้วได้เหรียญทองด้วยนะชิงแชมป์เอเชียนะท่านได้เหรียญทองประเภททีม
อ๋อ อ๋อ อ๋อ
นะการบังคับม้านะศิลปะการบังคับม้านะก็เป็นทีมที่เรียกว่าชนะเฉือนอินเดียไปประมาณ1
อ๋อโอเค
แต้ม นะก็ถือว่าสุดยอดมากนะถือว่าเป็นแชมป์เอเชียครับ
อ๋อ โอเค อืมโอเคอ่ะเลิศมากขอบพระคุณท่านผู้ว่าที่อัปเดตนะคะขอบพระคุณมากค่ะ
ครับได้เลยครับครับยินดีครับยินดีครับครับสวัสดีครับ
ยินดีค่ะสวัสดีค่ะ ผู้ว่าก้องศักดิ์ยอดมณีค่ะเป็นผู้ว่า
ครับ
สมัยที่สองของการกีฬาแห่งประเทศไทยอยู่มาตั้งแต่สมัยพลเอกประยุทธ์เป็น นายกรัฐมนตรีจนปัจจุบันเปลี่ยนนายกไปสามสี่สามคนแล้วผู้ว่าก็ยังอยู่ค่ะ แล้วถ้าเกิดนายกคนต่อไปกูคิดว่าผู้ว่าก็ยังอยู่เหมือนเดิม <laughs> ผู้ว่าเปลี่ยนผู้ว่าอยู่มานายกรัฐมนตรีผ่านมือไปสี่คนแล้วค่ะผู้ว่าก้องศักดิ์ยอดมณียังอยู่โอเคนะคะค่ะ รู้สึกอีกปีหนึ่งก็จะครบวาระแล้วค่ะหมายถึงครบวาระ8 ปีปกติเขาครบวาระ4 ปี4 ปีค่ะนี่อยู่8 ปีแล้ว